โอ้
โย
สวัสดีครับ นี่ มีหุ่นยนต์อะไร
ไทโนซอรัส
โอ้ตอนนี้มาทั้งสองสีเลยนะมาเรามาชำแหละกันเลย
เป็นสีเลน่านี่
นะ
แต่ว่า
ไม่รู้แหละว่าพ่อจะได้สีอะไรไมก้าจะได้สีอะไร มาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน
ลุ้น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 อ้าวจะเอาไหนเอาสลับสลับปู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 เอาไหน
เอานี่
ฟับฟับฟับ
หนึ่งสอง
เอาไหนพร้อมกัน
สามว้าว
โอ้ยไมก้าเป็นสีเหลืองเหรอ
ของนายเป็นสีแดง
อืม
เราเอาออกมากัน แบบไหนกันนะ
ฮะ
โอ้หมุนตัว
อ๋อ นี่มันประกอบยังไง
แล้วก็เอาขาประกบ แล้วก็แบบนี้ โอ้ เอามือเก็บอันนี้เป็นขา
อืม
นี่เป็นขา
อืม
เอ๊ะมันจะเป็นยังไงเนี่ยทำไมเป็นหุ่นยนต์
มาดู
คนอยู่เนี่ย
นี่หน้ามัน
อื
นี่
ม
ของนายก็มี
อืม
ไหนลองดูสิ จะทำยังไงให้มันเป็นไทแรโนซอรัสนะ
ของพ่อเป็นสีเหลือง เป็นสีสองสีสีอะไร
สี ของฉันเป็นสีเหลือง
สีเหลืองกับสีแดง
เดี๋ยวไปดูการประกอบ
โอเค
ลุยไปเลย
นี่ดู
ตัวไหน
นี่ออกก่อน
อ๋อ ใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับขาพับแบบนี้เหรอ อ๋อพับอย่างนี้
เช็ดแล้วก็หัว
อ๋ออย่างนี้เหรอ โอ้
ดู
เรียบร้อย
สวัสดี
เรียบร้อยหรือยังโอ้ไหนโชว์สิ โอ้
สวัสดีครับถ้าปีหน้าพรุ่งนี้เดี๋ยว ไปเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
โอเค